เช้านี้ของปิณญ์ชาค่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยจะต้องร้องกรี๊ดเลยเหรอคะ
ป้าป้าป้า
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวกินหมดก่อนลูก น้องปิณกินโอวัลตินสมาร์ทค่ะ แล้วก็กินเนตวีต้าค่ะ สูตรน้ำตาลน้อย แล้วก็กิน อาหารเช้าซีเรียลค่ะ เช้าเช้าก็กินแบบนี้ค่ะ อยากกินแบบนี้ค่ะ ปิณกินแบบนี้ใช่ไหมคะ ปิณไม่ชอบกินข้าวใช่ไหมคะ เอาขาออกไม่ได้เหรอ เอาขาออกมาได้ไหม ให้แม่ช่วยไหม โอเคไหม อืม โอเคไหมคะ โอเค อ่ะ แม่ แม่เถิบไปให้ โอเค อยากจะนั่งตรงนี้ค่ะ สาวน้อยของแม่ กินเลยค่ะลูก เช้าเช้าปิณไม่ค่อยชอบกินข้าว แม่ก็เลยต้องให้กินอะไรแปลกๆไปบ้างนะคะ <laughs> อร่อยไหมคะ คนสวย โอ้โห กินเองด้วยเหรอคะ
ยายา
ค่ะ ยายายยายายนอนอยู่ในห้องลูก ยายายหนาว ยายไม่ออกห้อง อืม กินให้หมดเลยนะลูกนะ หนูชอบไหมคะ เอาตากินเลยลูก เก่งมากค่ะ ค่ะ แก้วคิตตี้เหรอคะ
ป้า
ขอบขอบคุณค่ะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
แม่
เดี๋ยวทิชชู่มันหล่นใส่จานข้าวเด้อ ใส่ถ้วย กับนั้นน้องเด้อ อร่อยไหมคะ อร่อยมากไหมคะ ถูกใจไหมคะ อากาศเย็นๆด้วยใช่ไหมคะ ให้พี่จ๋าทานด้วยเหรอคะ หนูจะป้อนพี่จ๋าด้วยเหรอคะ โอ้โห พี่จ๋ากินนะลูก หนูอ้ำเลย เก่งมาก หกหมดแล้ว
เย่
ไอ้กินก่อนค่ะ กินก่อนค่ะ คนดีค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
ป้าป้า
ค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปดูปลาลูก
ป้าป้า กลัว
กลัวอะไร กลัวปลาเหรอ กลัวทำไม น้องอยากไปดูปลา น้องจะกลัวทำไมลูก
เก๋
ไหน
เก๋
แกะไม่ได้ลูก อย่าไปแกะมัน เห็นอะไรจะแกะอย่างเดียวคนนี้ ติ๊กเกอร์มันไว้อย่างนั้นแหละลูก ติ๊กเกอร์คิตตี้นะเนี่ย ดูสิพี่ๆ จะแกะออกจนจะหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย แกะอย่างเดียวเลยหนูน้อยคนนี้เนี่ย อร่อยไหมคะ อร่อยรีบกินค่ะลูก เดี๋ยวหกทิ้งนะ เก่งจังเลย
爸爸，
ค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปดูปลาปลา
哥。
หนูกลัวเหรอคะ อืม เอาเอาพี่ๆวางตรงนี้ดีกว่า แม่จะจะป้อนลูก แม่จะจะยกให้ ยกชดไหม อันนี้เถิบวางตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้โห เก่งอะไรขนาดนั้น ยกชดเองเลยเหรอคะ เก่งมากค่ะ เก่งมากลูก ทำไมรู้เรื่องจังเลย แม่บอกแม่จะยกชดให้ก็ยกชดเองเลยเหรอคะ อ่ะยิ้มหวานทีนึงได้ไหมคะ ยิ้มหวาน <laughs> ถูกใจไหมคะ ถูกใจไหมคะ หนูได้กินเองหนูแฮปปี้ใช่ไหมคะ อายกชดเลยค่ะ ยกชดเลย อืม เก่งมาก แม่ขอเช็ดพื้นที่ตรงนี้ก่อนลูก แม่ขอเช็ดเช็ดพื้นตรงนี้นิดนึงนะ โอเค
ปี
ค่ะ เอาเลยลูก เอาเลยค่ะ กินให้หมดนะคะ ยิ้มหวาน ทำไมยิ้มหวานน่ารักจังเลย ทำไมไปซ่อนรอยยิ้มอยู่ที่ใต้แก้วอะคะ อืม อ่ะ ช่อนอีกแล้ว จ้า เอ๋ <laughs> จ้า จ้าทำไงจ้าเอ๋ทำไงคะ จ้า อาจ้าก่อนจ้าก่อน แก้วถือดีๆลูก อร่อยมากค่ะ แม่ชงไม่ร้อนนะคะ เอาน้ำร้อนละลาย เสร็จปุ๊บก็เอาน้ำต้มสุกของน้องปินเทลงไป มันก็จะอุ่นพอดี อุ่นพอดีใช่ไหม ลูกกินได้สบายใช่ไหมคะ อ่ะ อาบัมทีหนึ่งลูก เก่งมาก อันนั้นทำหน้าอยู่ดี จ้าเอที่จ้ากันนะจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จ้า เอ๊ะ <laughs> เอามา อืม เก่งที่สุดในโลก เอาตักกินเองเลยค่ะลูก อีกไม่กี่วันก็ครบสองขวบแล้วนะ ต้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะลูก เข้าใจไหมคะ ต้องเป็นเด็กดี ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ ต้องฟังแม่ให้รู้เรื่อง แม่แม่พูดอะไรก็ต้องฟัง ห้ามดื้อ ห้ามเอาแต่ใจ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ วันที่สิบห้านี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว สิบห้าธันวาคมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะลูก เข้าใจไหมคะ ครบสองขวบก็ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ อ่ะกินดีๆค่ะ ตั้งใจกินลูก
แม่แม่
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ลูกจะมัมนี้เหรอ อ่ะมัม อ่ะเปลี่ยนมามัม
แม่ แม่แม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ให้แม่เหรอคะ
แม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกจะจะลองมัมอันนี้ไหม อร่อยนะ
แม่ไม่
ไม่เหรอ งั้นแม่วางไว้ก่อน เผื่อลูกเปลี่ยนใจอยากจะลองชิม ยิ้มหวานทีนึง
ไม่
ลูกลองชิมดูสิอ่ะ ลูกชิมเอง ลูกดื่มเองเลย อร่อยนะ ลูกกินนี้ด้วย อืม เอาใส่เลยค่ะ แล้วก็ตักกินเลยนะคะ พอแล้ว พอแล้ว ใส่เยอะไม่ได้ ใส่เยอะมันก็ลอยอืดตุ๊บป่องทิ้งอะลูก พอแล้วค่ะ เอาตักกินเลยค่ะลูก ตักกินเลยค่ะ แม่จะเถิบนี้ไว้ตรงนี้ก่อน มันจะหก อร่อยไหมคะ แม่สอนทำอย่างนี้ ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึง แบบนี้ลูก
แม่
เอาแม่กินนะ อืม อร่อยอะไรขนาดนี้ อืม อร่อยมาก อืม เก่ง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  อ้าว คายทำไม ไม่ต้องคายกินได้เลย อร่อยมาก มันจะหกทิ้ง
แม่แม่
เก่งมากค่ะ เอาลูกชดไหม ชดไหมคะ ชดไหมคะ
ไม่
ชดเธอ มันไม่โดนหรอก คอนเฟกต์น่ะ
ตัว
อ่ะ อันนี้ อันนี้มันขยะ นี่ขยะ
ป๊าป๊า
อืม กลัวป้าป้า กลัวทำไมป้าป้า ปลามันน่ารัก อืม ให้แม่เช็ดให้ เดี๋ยวแม่เช็ดให้ อย่าไปทำนั่นเห็นไหมหกแล้วนั่น พี่ปินคะอย่าไปทำมันลูก ออกหมดแล้ว เราไม่เช็ดให้ค่ะเราไม่เช็ดให้ค่ะ อ่ะน้องปิณบ๊ายบายพี่จ๋าหน่อยเร็วจะหมดเวลาละ
อืม
เก่งมากแล้วลูกสวัสดีค่ะได้ไหมสวัสดีค่ะ
จ้า
เก่งมากค่ะยิ้มหวานให้พี่จ๋าทีนึงน่ารักที่สุด